ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะว่าครั้งบอลไทยครับ เราที่ข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ กฎ เอส ลีก ทำทีมต่างชาติงงเอื้อแชมป์ให้กับทีมสิงคโปร์ โดยทางบรูเนโลนะผมบูริตินะฮะสื่อของประเทศบรูไนออกมารายงานข่าวมาว่าสโมสรฟุตบอล ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี ที่ไปร่วมการแข่งขันในศึกฟุตบอลสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบ หรือว่า เอส ลีก นะฮะได้รับอนุญาตให้ส่งรายชื่อผู้เล่นต่างชาติได้เพียงสามรายเท่านั้นส่วนสโมสรฟุตบอลจากสิงคโปร์นะฮะสามารถส่งรายชื่อผู้เล่นต่างชาติได้สี่รายหนึ่งในสี่รายต้องมีผู้เล่นที่อายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีด้วย โดยสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกนะฮะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดเก้าทีมประกอบไปด้วยบาเรสเตียแกรงยูไนเต็ดฮัวกังยูไนเต็ดไรออนซิตี้ ตันจงปากายังไรออน อาบิเรกนากาตะของญี่ปุ่นและ ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี ของบรูไนซึ่งตอนนี้ลีกสิงคโปร์ถูกระงับการแข่งขันชั่วคราวนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นมาหลังจากที่ไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นระบาดหนักไปทั่วโลกสิงคโปร์ก็เจอกับวิกฤตดังกล่าวเช่นกัน โดยเกี่ยวกับเรื่องของโควต้าต่างชาติไอเดรียนเพนน็อกกุนซือของสโมสร ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี ยืนยันมาว่าหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของลีกในปีนี้ทีมลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติน้อยกว่าทีมอื่นๆในสิงคโปร์ในเรื่องของระเบียบการแข่งขันทีมไม่ได้รับอนุญาตให้มีผู้เล่นต่างชาติจำนวนเท่ากับทีมของสิงคโปร์ได้รับอนุญาตให้มีต่างชาติเพียงแค่สามรายเท่านั้นในขณะที่ทีมอื่นๆของสิงคโปร์สามารถมีมากกว่านี้ได้มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ พวกเขาต้องการให้ทีมสิงคโปร์ชนะเพื่อคว้าแชมป์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วที่สโมสรวอริเออร์คว้าแชมป์ลีกก็ไม่มีทีมไหนจากสิงคโปร์คว้าแชมป์ได้อีกเลยคิดว่าพวกเขารู้สึกผิดหวังมากที่ทีมสิงคโปร์ไม่ชนะจนก้าวไปถึงแชมป์ได้เลยแต่สโมสร ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี ก็รู้วิธีที่จะต่อสู้ในลีกของสิงคโปร์เป็นอย่างดีเพื่อป้องกันแชมป์ สำหรับศึกฟุตบอลนะผม เอส ลีกของสิงคโปร์จัดการแข่งขันรวมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า เริ่มจัดครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก สิงคโปร์ อาร์ฟอฟหรือว่า Warrior นะฮะคว้าแชมป์มากที่สุด เก้า สมัย และเป็นทีมของสโมสรสิงคโปร์ทีมสุดท้ายที่คว้าแชมป์ลีกตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หลังจากนั้นกลายเป็นทีมจากต่างชาติที่ถูกเชิญเข้าร่วมการแข่งขัน และคว้าแชมป์ทั้งหมดนะฮะก็คือในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า โดยทีมของ ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี นะฮะก็คว้าแชมป์ไปในปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนปี สองพันสิบแปด นั้นก็เป็นอาบิเร็กนากาตะของญี่ปุ่นนั่นเอง โดยสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกนะผมปี สองพันยี่สิบ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน เก้า ทีม เจ็ด ทีมเป็นทีมในสิงคโปร์ประกอบไปด้วยบาเรสเตีย เกรงยูไนเต็ด ฮังกัวยูไนเต็ด ไรออนซิตี้ เซอร์เวอร์ แทมปิเนส โรเวอร์ ตันจงปากา และยังไรออน ส่วน สอง ทีมต่างประเทศนั้นก็ประกอบไปด้วย ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี ของบรูไน และก็อาบิเร็กนากาตะของญี่ปุ่น โดยเงื่อนไขนะผมของการส่งรายชื่อต่างชาติลงทะเบียนแข่งขัน หก ใน เจ็ด ทีมสิงคโปร์สามารถส่งได้ สี่ ราย หนึ่ง ใน สี่ รายต้องมีผู้เล่นต่างชาติอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสโมสรยังไรออนจะส่งผู้เล่นชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ลงเล่นทั้งหมด ขณะที่อาเบเร็กนางาตะของญี่ปุ่นนะฮะผู้เล่นจะเป็นญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดโควต้านักเตะสิงคโปร์สามารถร่วมทีมได้ไม่อั้นและ ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี ของบรูไนก็ส่งรายชื่อต่างชาติได้ สาม ราย ที่เหลือจะเป็นนักเตะบรูไนทั้งหมด โดยก่อนหน้านี้สโมสรฟุตบอลนะผม ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี นี้เคยตกเป็นข่าวว่าจะขอมาร่วมแข่งขันในไทยลีกในปี สองพันสิบเก้า แต่สุดท้ายเรื่องดังกล่าวก็เงียบหายไปสำหรับกุนซือ ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี อย่างเอเดรียน เพนน็อกวัย สี่สิบเก้า ปี เป็นชาวอังกฤษนะฮะ เคยผ่านการเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลนอริชซิตี้บอร์นมัธ และจิลลิงแฮมนะฮะ ส่วนผลงานการนำทีมเคยผ่านการคุมทีมให้กับเวลลิงตัน ฟอเรสต์ เจลลิงแฮม เบอร์โรของอังกฤษก่อนที่จะเข้ามารับงาน ดี พี เอ็ม เอ็ม เอฟ ซี ในปี สองพันสิบเก้า ส่วน สาม ผู้เล่นต่างชาติในทีมนะฮะ ก็ประกอบไปด้วย อีเมอร์สัน คอนไซเซา ของบราซิล ผู้รักษาประตู ชารีครอก อังกฤษ กองหลัง และก็อังเดร วาราคาว ของประเทศเบลารุส กองหน้านั่นเอง อ่านะผมนี่ก็เป็นการพูดยาวสักหน่อยนะฮะ ของลีกของสิงคโปร์เอสลีกนะฮะ ซึ่งกฎนั้นทำให้ทีมต่างชาติเขาค่อนข้างจะงงนะฮะ เหมือนกับเอื้อแชมป์จะให้ทีมสิงคโปร์นั้นกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้ง ในเมื่อก่อนหน้านั้นเขาเคยได้แชมป์ เก้า ปีติดต่อกัน แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ลินเดอร์มันยกชนาธิปแข้งไทยระดับปรากฏการณ์เลยทีเดียว โดยลินเดอร์มันนะผมยกเมสซี่เจนะชนาธิปสงกสินแข้งรายนี้ให้ดีที่สุดในบรรดาแข้งไทย เขาคือนักเตะมหัศจรรย์ โดยทางบิยอน ลินเดอร์มันนะผมอดีตแข้งจอมทัพระดับตำนานอีกรายของไทยลีก เปิดใจด้วยการยกชนาธิปสงกสินแข้งดังจากทางคอนซาโดเลซัปโปโรนะฮะทีมดังของเจลีกของญี่ปุ่น คือนักฟุตบอลไทยที่เก่งที่สุดที่เคยเจอมา โดยให้เหตุผลที่มองมาว่าชนาธิปสงกสินคือนักเตะไทยที่เก่งที่สุดเพราะชนาธิปเป็นแข้งที่มีความเข้าใจในเกมสูงมาก ทักษะก็สูงมาก รวมถึงเป็นแข้งที่มหัศจรรย์เลยนะ ไม่แปลกใจที่เขาเป็นกำลังสำคัญให้กับทางคอนซาโดเลซัปโปโรสำหรับบิยอน ลินเดอร์มันนั้นอดีตแข้งฮันโนเวอร์ เก้าสิบหก นะฮะ ย้ายมาค้าแข้งลีกของเมืองไทยเมื่อปี สองพันสิบสอง ด้วยการย้ายร่วมทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดและอีกสี่สโมสร ก่อนจะเป็นขวัญใจแฟนบอลด้วยลีลาการเล่นที่โดดเด่น โดยจังหวะการยิงไกลที่เป็นจังหวะที่เด็ดของเขากันเลยทีเดียว โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้บิยอนนะผมก็ยังยกให้ชนาธิปนะฮะเป็นแข้งระดับปรากฏการณ์กันเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชง้วนพูดแล้ว บี จี สนใจดึงดิเอโก้จริงไหม โดยทางโค้ชง้วนสุริชัยจตุรพัฒน์พงษ์นะผู้อำนวยการสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดพูดเองแล้วว่าสนใจดิเอโก้หลุยส์ซานโตจริงหรือไม่ หลังจากที่มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าดิเอโก้หลุยส์ซานโตกองหน้าชาวบราซิลของทีมยะโฮดารุนทักซิมกำลังเป็นที่สนใจของทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดเจ้าบุญทุ่มของศึกไทยลีกแต่ล่าสุดโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒน์พงษ์นะฮะผู้อำนวยการสโมสร บี จี ปทุมได้ออกมาพูดแล้วว่าผ่านรายการทีวีสปอร์ตเลยว่า บี จี ยังไม่สนใจดิเอโก้ในตอนนี้ โดยโค้ชง้วนได้เผยมาว่าดิโก้ยังมีสัญญาอยู่กับทีมยะโฮดารุนทักซิมนะฮะ แถมยังมีเงินเดือนค่อนข้างจะสูงอยู่แล้ว ทำให้ทีม บี จี ปทุมนั้นที่เพิ่งจะทุ่มเงินคว้าตัวสารัชอยู่เย็นกับอันเดสตูเยสมาร่วมทีมยังคงจะไม่สนใจดิโก้ในตอนนี้ โดยโค้ชง้วนได้กล่าวต่ออีกว่านักเตะต่างชาติที่มีอยู่ตอนนี้ยังต้องมาพิจารณากันอีกว่าใครจะอยู่ใครจะไป เพราะว่ามีเกินจำนวนโควต้า ส่วนจะปล่อยในรูปแบบการขายหรือยืมตัวนั้นคงต้องรอการประชุมกันอีกครั้ง สำหรับดิโก้หรือซันโตปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปีนะฮะยังเหลือสัญญากับทางยะโฮดารุนทักซิมทีมดังของลีกมาเลเซียจนถึงสิ้นปีนี้ โดยเขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้โค้ชง้วนบอกว่าไม่มีทางเอามาได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเขาก็ซื้อสารัชกับตูเยสเข้ามาแล้ว แบบนี้ก็เสียเงินไปมากแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาจะไปซื้อดิโก้คนนี้เข้ามาอีกงานนี้อาจจะยากไปสำหรับทีม บี จี ก็เป็นได้นะครับ โอ้โห งานนี้นะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ชง้วนคนนี้บอกว่าไม่ แต่เจอทีไรใช่ทุกที ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เจ้าภาพอินเดียเอาจริง ยู สิบเจ็ด หญิง ดึงโค้ชดีกรีเจ๋งคุมทัพ โดยแม้ว่าสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะฮะจะทำการประกาศเรื่องการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบ ออกไปจากเดิมที่ต้องแข่งขันกันวันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนั้น แต่เนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดนะฮะทำให้การแข่งขันถูกเลื่อนออกไปข้ามปีเป็นการแข่งขันวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม ซึ่งอินเดียรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน โดยการแพร่ระบาดของไวรัสนั้นทำให้ทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้ายยังไม่สามารถคัดเลือกทีมได้ มีเพียงแค่ทวีปเอเชียทวีปเดียวเท่านั้น ที่ได้ตัวแทนของสองประเทศแล้วประกอบไปด้วยญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือ ในส่วนของอินเดียที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายในฐานะเจ้าภาพ นอกจากเรื่องของการเตรียมการแล้ว เรื่องของการเพิ่มความแข็งแกร่งของทีมก็ไม่รอช้านะฮะ เดินหน้าสัญญาโค้ชดังระดับโลกช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาอย่างโทมัส เดนนอสบี้กุนซือวัย หกสิบ ปีชาวสวีเดน ที่เพิ่งผ่านการประสบการณ์คุมทัพไนจีเรียนะฮะ ในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน ล่าสุดพาทีมผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย รอบแรกแพ้นอร์เวย์ไป ศูนย์ต่อสาม ชนะเกาหลีใต้ไป สองต่อศูนย์ แพ้ฝรั่งเศสไป ศูนย์ต่อหนึ่ง และรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก็แพ้เยอรมันไป ศูนย์ต่อสาม สำหรับโทมัส เดนเนสบี้นอกจากจะเคยผ่านงานคุมทัพทีมชาติไนจีเรียมาแล้ว ยังเคยคุมทีมฟุตบอลหญิงสวีเดนยักษ์ใหญ่ของโลกนะฮะ ในระยะยาวตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบสอง เคยพาทีมคว้าอันดับที่ สาม ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเอ็ด คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมฟุตบอลหญิงของสวีเดนในปี สองพันสี่ ช่วงคุมทีมสโมสร ดีจูการ์เด้น ทีมฟุตบอลหญิงในลีกฟุตบอลอาชีพของประเทศสวีเดน โดยชื่อเสียงที่น่าสนใจของกุนซือรายนี้ที่กระโดดเข้ามาคุมทัพเยาวชน สิบเจ็ด ปีหญิงอินเดียนะฮะ ชุดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบ อาจจะน่าสนใจเป็นอย่างมากเพราะการเข้ามาครั้งนี้ ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมฟุตบอลหญิงในประเทศอินเดียและก็ทวีปเอเชีย แต่ชีวิตของกุนซือรายนี้กลับมีเรื่องราวน่าสนใจมากมาย ในเส้นทางอาชีพตลอดเวลาที่ผ่านมา สมัยที่เขาค้าแข้งนั้นก็เล่นกองกลางให้กับสโมสรฟุตบอลแฮมัมบี้ สปาวาเกนในลีกสวีเดน หลังจากนั้นก็เริ่มงับงานโค้ชฟุตบอลชายให้กับสโมสรวาชาน และก็สปาวาเกน และก็แฮมมาบี้นะฮะ โดยก่อนที่ช่วงปี สองพันสอง จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาทำฟุตบอลหญิงให้กับสโมสร ดีจูการ์เด้นจนถึงปี สองพันสี่ ก่อนที่จะโยกไปคุมทีมชาติสวีเดนแบบยาวนานถึงประมาณ แปด ปี จากนั้นก็โยกไปคุมทีมฟุตบอลชายแฮมมาบี้ และสุดท้ายก็โยกไปคุมทีมฟุตบอลหญิงไนจีเรียนะฮะ จนประสบความสำเร็จสู่ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบเก้า แต่นอกจากฟุตบอลแล้วกุนซือรายนี้ยังทำงานด้านการวงการบันเทิงให้กับสถานีโทรทัศน์ สวาเจสเทเลวิชัน นอกจากเรื่องราวของกูรูกีฬาแล้ว ยังรับบทบาทนักแสดงในซีรีส์ของสถานี ที่สำคัญในชีวิตจริงนะฮะ ยังทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วยโดยตลอดช่วงระยะเวลาการทำงานของโทมัส เดนเนบี้คนนี้ในการคุมทีมชาติอายุ สิบเจ็ด ปี หญิงอินเดีย ตั้งแต่เขารับงานวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หกสอง พาทีมทดสอบระบบเพื่อเตรียมความพร้อม รวมไปถึงการเดินทางไปแข่งขันในซีกยุโรปอย่างต่อเนื่อง ผลงานอุ่นเครื่องแพ้สวีเดนไป ศูนย์ต่อสาม ชนะไทยไป หนึ่งต่อศูนย์ และก็เสมอกับโรมาเนีย โดยเสมอกันไป สามต่อสาม และก็ครั้งที่สองก็เป็นชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ครับ และผมเป็นว่างานนี้ผลงานของลีกอินเดียนะฮะ ของฟุตบอลหญิงเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปี เขาก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันครับ กลับมาดูที่บ้านเรานะฮะ ยังไงก็อย่าทิ้งนะผมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราก็ไม่ใช่ด้อยไปกว่าทีมชาติของโลกเลยนะฮะ ยังไงสมาคมฟุตบอลนะผมอย่าทิ้งเด็ดขาดนะฮะ งานนี้ผมขอไว้เถอะนะ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้ว่าครั่งบอลไทยครับ